สวัสดีค่ะทุกคน MinaMi เองนะคะ วันนี้เราจะมาขอชี้แจงในซีรีส์ของ Pocket Mirror นั่นเองค่ะ จาก part ที่แล้วเนี่ยเรา คือเกมอ่ะมันตัดไปเพราะว่าไฟล์มันมีปัญหานะคะ ซึ่งเราก็ลองเข้าเกมใหม่ ใช่ค่ะ เราเข้าเกมใหม่ดูมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลยรีคอมนู่นนั่นนี่กลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราเลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยลองไปหาวิธีในเน็ตดู สุดท้ายก็แก้ไม่ได้ค่ะ ก็เลย เรา ต้องลบและติดตั้งเกมใหม่ ซึ่ง แม่งเอ้ย มันต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรก ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด มันต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเว้ย เราสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าเราจะไม่เทนะคะ แต่ว่า เราขอเวลานิดนึงในการ กลับไปเล่นใหม่ให้เหมือนเดิมตั้งแต่แรก เราจะเลือกช้อยเดิม เราสัญญาเลย เราจะเลือกให้มันเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปดูว่าเราเล่นยังไง แล้วเราก็จะกดตามนั้น <laughs> ให้หมดนะคะ แต่ว่า ก็อาจจะนานนิดนึงนะคะ เราจะหาเกมอื่นมาแก้ขัดให้นะ ก็สำหรับซีรีส์ Pocket Mirror นะคะ เราจะขอพัก ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมา ลงใหม่เมื่อที่เราเล่นจนถึงณจุดที่อัพ part ล่าสุดก็คืออยู่ในโบสถ์ใช่ไหม ที่เป็นงานศพเราประมาณนั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ขออภัยด้วยนะคะ กับสำหรับซีรีส์นี้นะ ก็ไว้ติดตามกันในน่าจะอีกสักไม่เกินเดือนไม่นะ ไม่แน่ใจถ้า มีเวลาว่างเล่นก็จะเล่นให้พลางๆนะคะ ก็ขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับซีรีส์ อื่น ที่จะมาลงแทนนะคะ ก็จะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ <laughs>